ห้า ได้ตามนี้นะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้มาทั้งหมดเก้าโตนะคะ มักโตใดก็ลองเสี่ยงเอาเด้อค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องหวยมังกรบินนะคะ ใกล้มื้อสิหวยออกแล้วนะคะช่องเฮาก็มีการคำนวณหวยเด็ดๆแม่นๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เสี่ยงทายในงวดนี้นะคะมันสิมีเลขเด็ดอิหยังแหน่นะคะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยนะคะแต่ก่อนสิไปเบิ่งนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แต่ถ้าอยากจะฟัง ก็ไปเรียกพ่อกับแม่มาฟังด้วย ไป ยัง ยัง ยังไม่ไปเรียก ไอเด็กเหี้ยนี่
คลิปนี้จะคำนวณหวยนะคะโดยเอาหลักสิบมาจับคู่กับหลักหน่วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะให้ของไผหลายๆคนนั่นเองนะคะแต่ก็ขอย้ำนะคะสูตรนี้เป็นการคำนวณหวยตามหลักสถิติย้อนของงวดที่ผ่านๆมาก็ขอให้คนที่เบิ่งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเบิ่งกันเลยนะคะเดี๋ยวช่องเฮานะคะสิพาย้อนไปเบิ่งวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลักสิบนะคะจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะคะหลักหมื่นนะคะก็คือแปดนะคะหลักพันก็คือสี่ แปดบวกสี่ได้สองแล้วเราก็มาหาหลักสิบตัวแรกนะคะได้มาแล้วนะคะนั่นก็คือสองนะคะนำสองมาบวกกับสอง สองบวกสองได้สี่แล้วเราก็เอาเลขสี่นะคะมาบวกกับเลขคงที่นะคะนั่นก็คือผลออกมานะคะก็จะได้ห้าหลักสิบนะคะจะได้สองได้สี่ได้ห้า สองตัวล่างนะคะต่อไปเราก็มาเบิ่งหลักหน่วยใส่ผลรางวัลนะคะหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ล่างนะคะหนึ่งสี่ของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเฮาก็มาหาหลักหน่วยนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยเฮาก็ได้ลงคลิปไว้แล้วนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการจับคู่ให้เบิ่งนะคะเพื่อไผนะคะที่ยังจับคู่บ่เป็นมาเบิ่งคลิปนี้ได้เลยค่ะสูตรหลักหน่วยหลักสิบล่างบวกสามหลักสิบก็คือหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่เนาะแล้วก็เฮานำผลลัพธ์สี่นะคะมาบวกกับเลขคงที่นั่นก็คือเลขหนึ่งนะคะจะได้ห้า นำผลลัพธ์ห้าบวกเลขคงนั่นก็คือหนึ่ง ห้าบวกสี่ได้เก้า นะคะ สูตรหลักหน่วยก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็นำมาจับคู่กัน สิบ สอง สี่ ห้า หลักหน่วยก็คือ สี่ ห้า เก้า จับคู่นะคะก็จะได้สองตัวล่าง นั่นก็คือนะคะ สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สี่ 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 ห้า สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า ห้า แล้วก็ห้า เก้า ผลรางวัลของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่างออกสี่หาเนาะค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเบิ่งรางวัลงวดที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลักสิบเราก็มาหาหลักสิบล่าง เราก็จะใส่นะคะหลักหมื่นบวกหลักพัน เก้าบวกสอง เก้าบวกสองได้กับสิบเอ็ดนะคะเราก็ใส่เลขหนึ่ง นำผลลัพธ์หนึ่งนะคะ มาบวกเลขคงที่สอง หนึ่งบวกสองได้สาม นำผลลัพธ์สามนะคะ มาบวกเลขคงที่หนึ่งจะได้สี่ หลักสิบล่างนะคะ ก็จะได้หนึ่งได้สามได้สี่ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหาหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างเราใส่ รางวัลงวดที่ผ่านมาเหมือนเดิม สองเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง เราก็จะเอาหลักหน่วยหลักหน่วยนะคะเราก็จะใส่หลักหน่วยสิบล่างนะคะ หลักหน่วยนะคะเราก็จะเอาสี่มาบวกกับสาม เลขคงที่นั่นก็คือเจ็ด นำผลลัพธ์เจ็ดนะคะ มาบวกเลขคงที่หนึ่งได้แปด แปดบวกค่าคงที่สี่ จะได้สิบสอง แล้วก็ใส่สองนะคะ หลักหน่วยก็จะได้เลขเจ็ด เลขแปด เลขสอง เราก็จะมาจับคู่นะคะ หลักสิบนะคะ หนึ่ง สาม สี่ หลักหน่วย เจ็ด แปด สอง ก็จะได้สองตัวล่างดังนี้นะคะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สาม เจ็ด สาม แปด สาม สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ สอง ผลรางวัลนะคะ เลขท้ายสองตัวนั่นก็คือ หนึ่ง เจ็ด ตรงๆเลยนะคะ หลักสิบหลักหน่วย ต่อไปเนาะค่ะ เราก็จะมาเบิ่งงวดต่อไปเนาะค่ะ เราก็จะมาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใส่ผลรางวัลงวดที่ผ่านมานั่นก็คือ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือ หก เก้า หนึ่ง แปด หก ล่าง หนึ่ง เจ็ด เราก็มาหาหลักสิบล่างนะคะ หลักหมื่นบวกหลักพัน หลักหมื่นนะคะคือเก้า หลักพันก็คือเลขหนึ่งนะคะ นำเลขเก้าบวกเลขหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกค่าคงที่สองนะคะ เท่ากับสอง นำผลลัพธ์สองนะคะ มาบวกกับก็ได้สาม หลักสิบล่างนะคะก็จะได้ ศูนย์ สอง สาม เฮาก็มาหาหลักหน่วย จะใส่สูตรหลักสิบล่าง นั่นก็คือหนึ่ง บวกด้วยค่าคงที่สาม หนึ่งบวกสามได้สี่ นำผลลัพธ์สี่มาบวกกับค่าคงที่นั่นก็คือเลขหนึ่งนะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า นำผลลัพธ์ห้านะคะ มาบวกกับเลขคงที่นั่นก็คือสี่นะคะ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า หลักหน่วยนะคะก็คือสี่ ห้า เก้า เราก็จะมาจับคู่หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบนะคะ ศูนย์ สอง สาม หลักหน่วยนะคะ สี่ ห้า เก้า จับคู่ได้สองตัวล่างนั่นก็คือนะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง ห้า สอง เก้า สาม สี่ ห้า สาม ห้า สาม เก้า ผลที่ได้นะคะก็สองเก้านั่นเอง ต่อไปนะคะเราก็จะมาย้อนเบิ่งสถิตินะคะ วันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสิบสองตัวล่าง ใส่ผลรางวัลนะคะของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือนะคะ เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด ล่างสองเก้า มาคำนวณนะคะ หาสิหลักสิบล่าง หลักสิบนะคะ นั่นก็คือหลักหมื่น ใส่หลักหมื่นบวกด้วยหลักพัน สามนะคะ หนึ่งบวกสามได้สี่ นำผลลัพธ์บวกได้ค่าคงที่สองนะคะ สี่บวกสองเท่ากับหก นำผลลัพธ์ที่ได้นะคะ หก มาบวกกับค่าคงที่นั่นก็คือหนึ่งนะคะ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด หลักสิบล่างนะคะเราก็ได้สี่ หก เจ็ด ต่อไปเราก็มาเบิ่งหลักหน่วยล่าง นำผลที่ออกของงวดที่ผ่านมาคือเก่านะคะ คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สูตรหาหลักหน่วยใส่หลักสิบล่าง คือสองบวกด้วยค่าคงที่สามนะคะ สองบวกสามเท่ากับห้า นำผลลัพธ์ห้านะคะ มาบวกกับค่าคงที่นะคะ นั่นก็คือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก นำผลลัพธ์หกนะคะ มาบวกกับค่าคงที่นะคะ นั่นก็คือเลขสี่ หกบวกสี่เท่ากับสิบนะคะ ใส่ศูนย์ หลักหน่วยนะคะก็จะได้ห้า หก เจ็ด หลักหน่วยก็จะได้ห้า หก ศูนย์ จับคู่สองตัวล่างก็จะได้สี่ ห้า สี่ หก สี่ ศูนย์ หก ห้า หก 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 ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ จับคู่ได้ดังนี้นะคะ ผลที่ออกสองตัวล่างนะคะ นั่นก็คือเจ็ดศูนย์ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันก็ออกเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าเจ็ดศูนย์ตรงๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะมาคำนวณให้เบิ่งเนาะค่ะ จะใช้ผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือห้าห้าหก เจ็ดสองห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์ เราก็มาคำนวณหาหลักสิบล่างกันเนาะค่ะ หลักสิบล่าง ใส่สูตรหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขห้านะคะ แล้วก็จะเราเอาหลักพันมาบวกนะคะ นั่นก็คือเลขหก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่ง ต่อไปนะคะ มาเบิ่ง ตัวที่สองนะคะ มาหาตัวที่สองกัน หลักสิบตัวที่สอง นำผลลัพธ์หนึ่งที่ได้นะคะ แล้วก็มาบวกค่าคงที่นะคะ นั่นก็คือสอง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะคะ เราก็มาหา หลักสิบตัวที่สามกันนะคะ หลักสิบตัวที่สามนะคะ นำผลลัพธ์สามมาบวกค่าคงที่นะคะ นั่นก็คือหนึ่ง สามบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับสี่ เราก็ได้หลักสิบล่างมาแล้วนะคะ นั่นก็คือหนึ่ง สาม สี่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาหลักหน่วย หลักหน่วยล่างกันนะคะ นั่นก็คือนะคะ ห้า ห้า หก เจ็ด สอง ห้า เลขล่างนะคะ นั่นก็คือเจ็ดศูนย์ เราก็มาคำนวณหาหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ เราก็จะใส่สูตรหลักหน่วย หลักสิบล่างนะคะ นั่นก็คือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะ เท่ากับสิบนะคะ ใส่ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาตัวที่สองนะคะ หลักหน่วยตัวที่สอง นำผลลัพธ์ส่วนที่ได้นะคะ มาบวกกับเลขคงที่นะคะ นั่นก็คือหนึ่งนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วเรานะคะกลับมาหาหลักหน่วยตัวที่สามกัน นำผลลัพธ์หนึ่งที่ได้นะคะ มาบวกกับค่าคงที่นะคะ เลขคงที่นะคะ นั่นก็คือเลขสี่นะคะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า หลักหน่วยล่างนะคะ ก็จะได้เลขศูนย์ หนึ่ง ห้า แล้วเรานะคะก็จะเอาเลขมาจับคู่กันนะคะ หลักสิบล่างนะคะ ก็จะได้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ จับคู่กับหลักหน่วยล่างนะคะ นั่นก็คือศูนย์ หนึ่ง ห้า สองตัวล่างนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้ดังนี้นะคะ นั่นก็คือนะคะ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า ได้ตามนี้นะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มาทั้งหมดเก้าโตนะคะ มักโตใดก็ลองเสี่ยงเอาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ว ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ก็จะมีหยังดีๆมาแนะนำเสนอนะคะ นั่นก็คือยูฟ่าเบทหนึ่งหกแปดนะคะ แทงหวยกับเพิ่นได้นะคะ เล่นบอลกับเพิ่นได้นะคะ ราคาน้ำบอลก็ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ฝากถอนโอนไวนะคะ เล่นจริงได้จริงนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.